สองครานะ
สวัสดีคนดู ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เราเราคุยสองสองอันเลย
ใช่วันนี้
อันนี้จะเป็นน้อง Pim อันนี้จะเป็นของแฟรงค์หากวันนี้ผู้ใดพลาดจะต้องเสียใจเป็นแน่ ครบสองร้อยเมื่อใดเดี๋ยวเราจะบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ
ครบสองร้อยเมื่อใดเดี๋ยวเราจะบอกว่ามีสิ่งใด
สวัสดีหญิงเพชรและน้อง Pim
สวัสดี
เขาบอกว่าพี่เพชรไปเที่ยวไหนมาคะสวยจัง
เดี๋ยวนึกว่าจะแอบ
เราเราไม่ได้ไปไหนเลย เราอยู่บ้านเราอยู่บ้านไม่ได้ไปที่ใดเลย
ยิงเพชรเดี๋ยวจะแอบมองยิงเพชร
สวัสดีคนดู ยี่สิบสอง คนนะคะ
สวัสดี สวัสดีเข้ามาแล้วและอย่าลืมพูดคุยกันนะ มาพูดคุยกัน
ไม่ได้มาพูดคุยนาน
เขาเขาคงไม่เคยเจอ
ใช่
หากครบสองร้อยเมื่อใดเดี๋ยวเราจะบอก เดี๋ยวเราจะบอก ใกล้จะครบแล้วใกล้จะครบแล้วเราเห็น
ใช่ อันนี้ใกล้ใกล้ถึงแล้วพี่เพชร
ตูนนอก
น่าจะไปหมด
ดีไม่หลับ
อืมอืม
ไม่มีผู้ใดพูดคุยกับน้อง Pim เลยหรือ
ไม่มีไม่มีใครพิมพ์อะไรเลย
เขาน่าจะดูอย่างเดียว
เยอะ
เขาน่าจะดูอย่างเดียว
นี่ไงคุณเจ
ครบหรือไม่เอ้าเหตุใดทำไมลดลงแล้ว
มามาไวไปไว สวัสดีน้อง Pim ทานข้าวกันหรือยังคะ ยังค่ะ สวัสดีคนดู สามสิบเอ็ด ท่านนะคะ
เยอะคุยก็ได้เลยตัวมันบอก
สวัสดี
นั่นน่ะแล้วอ๋อมีช่วยอ๋อมีลี่เด้อ
อ่ะไม่ใช่
มีออกขนอ
เรา
เออมีออกขนอดอฮิลิ
กินยัง ข้างนอกกินยังขนมจีน
บอกอลิอลิได้จอเดิน
เก็บ
อันนามา
เราเก็บไว้ให้ในน่าจากในถ้วยชมพูอันใหญ่ โอ้ยเอ้ยอันนี้นั่งมิได้
เป็นเป็นแอร์ครับ
อยากเห็นลูกน้องพิมพ์อ้อเข้าไลฟ์ไม่ได้ค่ะ
นะ
สวัสดี
พี่เพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์มันปิวนะคะพี่เดี๋ยวไลฟ์มันปิวนะคะ
นี่ไงจอคอนอบาโลที่จอที่เนี่ยจากสีชมพูอ่ะ
สวัสดีเข้ามาแล้วอย่าลืมอย่าลืมกดหน้าจอสองครานะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแฟงจะเข้ามา
นี่
อันนี้ช่อง
เดี๋ยวเราอยู่ตรงกลางของแฟงของแฟง
นี่ช่อง
สวัสดีหากหากถึงอันนี้และแค่ห้าสิบคนเราขอแค่ห้าสิบคนเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะ มาบอกสิ่งใด ห้าสิบคน
คุณหนูลืมเปิดแสงปะ
ก็สวัสดีด้วยนะครับ
ลืมเนาะ
ก็พี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะเดี๋ยวถ้าช่องผมถึง คนดูถึงสองร้อยท่านเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนคล้ายๆมาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี เลยนะครับเหมือนแบบว่าคืนกำไรให้พี่ๆนะครับวันนี้นะ แล้ววันนี้เนี่ย มีสร้อยนิลสวยๆที่พี่พี เอฟ ซี เนี่ยถามหากันเยอะมากเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวถึงสองร้อย
ถึงหรือยังถึงหรือยัง
เดี๋ยวถึงสองร้อยท่านเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ใกล้ละใกล้ละ
นี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย
โอ้ย
นะครับพี่ๆนะสวยมากเลยนะผมบอกให้ อันนี้เป็นแก้วขนเหล็กนะครับ นี่อ่ะ
นี่
นี่นะครับอันนี้เป็นแก้วขนเหล็กนะ
อ่ะให้โชว์ โชว์ให้ดูแค่นี้ก่อน
อันนี้เป็นสร้อยธรรมดานะครับ
ดูนี้เนาะ
อันนี้แก้วขนเหล็กที่เป็นมีสร้อยนิลนะพี่ๆนะ นี่เลยครับ มีสร้อยธรรมดากับสร้อยนิลนะ นี่นะครับ
ถึงหรือไม่ถึงหรือไม่
อย่างคัดแม่คน
ยังไม่ถึง
สวัสดีพี่อุไรด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นแก้วขนเหล็กพร้อมสร้อยนิลเลยนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
หาก
อันนี้อะไรนะ
จอไง
ทำไมเยอะเยี่ยงนั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมทำ
น้องพิมพ์จ๋าพี่พิมพ์เกิดแล้วค่ะวันนี้ค่ะแกไปเที่ยวไหนคะ
อ่ะแฟงแฟง
เดี๋ยวถ้าถึงสองร้อยท่านเมื่อไหร่วันนี้เนี่ยผมจะให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยคืนกำไรเลยนะเพราะพี่พี่พี เอฟ ซี บางคนบอกกับผมว่างบน้อยนะครับงบน้อยวันนี้ก็เลยเออผมก็เลยเห็นใจนะครับพี่ๆนะ เห็นใจพี่พี เอฟ ซี นะครับที่ support กันมาเนิ่นนานต
นี่ถึงแล้ว
อ๋อ
ตลอดเวลาหลายปีเลยนะครับพี่
ถึงแล้วใช่หรือไม่วันนี้เราจะบอก
ๆนี่
ผู้นี้รู้จักสิ่งนี้ใช่หรือไม่อันนี้คือสร้อยนิลและสร้อยนิลสิ่งนี้คือแก้วขนเหล็ก
เดี๋ยวผมให้ดูเป็นสร้อยที่ที่มีนิลนะฮะ
ของแฟงน่าจะยังไม่ถึงสักเท่าไหร่ และเป็นแก้วขนเหล็ก
นี่ เป็นสร้อยนิล
เรา เราจะแบ่งเป็นสร้อยนิลแต่จะแถมเป็นสร้อยขนเหล็กให้
นี่นะครับ
และเหมือนคืนกำไรให้และ ผู้ที่เคยอุดหนุนเรา
สวัสดีหญิงเพชรน้องพิมน้องแฟง
เราเราไม่เคยปล่อย ปล่อยปล่อยราคานี้เลยเราไม่เคยเลย
หนูดู หนูดูพี่ตั้งแต่ป สามจนตอนนี้หนูป สี่แล้วค่ะกดติดตามด้วยพี่ด้วยขอบคุณนะครับ
ดูเนาะ
ขอบคุณนะหนู
เด
ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
เดนนเบอร์ยูทูบดีดีเดี๋ยวแบบว่า
เหมือนและเหมือนซื้อแค่
เหมือน
สร้อย
สร้อยแต่แถม
เหมือนซื้อใช่ใช่
แถมจี้ไปให้แถมจี้ขนเหล็กไปให้
ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้เข้ามาดูในไลฟ์ของผมนี่ถือว่าพลาดนะผมบอกกันเลยนะพี่นะวันนี้นะครับ
นี่จะหกสิบแล้ว
นี่
จากหกสิบแล้วใช่ไหม
อันนี้สร้อยนินปกติสร้อยนินเนี่ยธรรมดาเนี่ยเราเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะหญิงเพชร
ใช่
ใช่ใช่
เมื่อก่อนนะครับ
แต่วันนี้เราจากเหมือนซื้อแค่สร้อยนินแต่เราให้แก้วขนเหล็กฟรีไปเลย
ใช่ครับเหมือนแถมฟรีให้พี
ใช่
เอฟ ซี ไปเลยนะครับ
แถมฟรีไปเลย
ใช่นะแถมฟรีเพราะว่า พี เอฟ ซี บางคนงบน้อยนะครับอยากได้สร้อยนินไปด้วยแล้วก็แก้วขนเหล็กไปด้วยคือแก้ว
อ่ะช่อง
นี่แก้วขนเหล็กนี่เขาจะดีมากเลยนะเขาป้องกันได้ทุกอย่างเลยนะครับพี่ๆนะแล้วก็ส่วนนินเนี่ยเขาก็มีพุทธคุณในตัวนะครับ
แก้วขุนเหล็กหมดหรือยังยังค่ะพี่
มีมีมีอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกันแก้วสร้อยนินและแก้วขนเหล็กเราจะให้ในแบ่งปันไปในราคาเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
หันพัดลมมาหน่อย โอ้
เหมือนซื้อสร้อยนินและได้
สุดยอด สุดยอดเลย
แก้วขุน
แก้ว
นะครับ
เหล็ก
ขนเหล็กฟรี
ใช่อ่ะ
จากมีแค่ห้าเส้นได้แค่ห้าคนเท่านั้นแต่ตอนนี้น่าจะเหลือสี่และเราปล่อยในช่องเราไปแล้วเรามาบอกในช่องน้อง
ใช่ใช่ใช่ห้าคน
Pim เผื่อผู้ใดอยากจะได้
เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่อ่ะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ
สร้อยพร้อมจี้และสร้อยพร้อมจี้
ปะ พี่ๆครับปกติเนี่ยสร้อยนินเส้นเดียวเนี่ยเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะครับวันนี้เนี่ยทั้งสร้อยนินแล้วก็แก้วขนเหล็กเนี่ยให้ให้พี่ๆไปเลยนะคืนกำไรเลยแล้วก็ให้พี่ๆที่อยากได้จริงๆนะไปครอบครองก็คือให้แค่เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เหมือนแบบพี่ๆซื้อสร้อยนินแล้วก็ได้แก้วขนเหล็กไปเลยนะครับเหมือนแถมให้พี่
ใช่
เอฟ ซี นะเป็นของแท้นะครับผมและคือสร้อยนินเนี่ยคือเขาเจียมาแบบละเอียดแล้วก็สวยมากเลยนะพี่ดูลวดลายนะ
นี่นะคะพี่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 ๆคนไหนสนใจนะคะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ตัวเลขได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วขนเหล็กใช่ไหมครับแต่หนูได้ยินเป็นแก้วผมไม้ตูนอกแก้วขนเหล็กนะหนูแก้วขนเหล็กนะแก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็กและนินคงจักรู้กันแล้วว่าช่วยในด้านใดบ้าง
พี่แบะ
หากหากซื้อใช่หรือไม่
นี่ ของพี่แก้วคนใหม่นี่แก้วขนหดเหล็กหด
ไม่ได้นะครับ
อย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ดี
เดี๋ยววันนี้
หากรับและพิมพ์ตัวเลขพร้อมชื่อได้เลยหากสนใจเข้าไปถามในบ้านเขียวได้อะในบ้านเขียวจากมีแค่สี่เส้นนะผู้มีผู้รับไปแล้วหนึ่งเส้นจากเหลือแค่สี่
อืม
แล้วหมดจากสี่เส้นนี้เราไม่มีแต่เราไม่แบ่งราคานี้ให้แล้วนะ
น้องแฟรงค์อย่าลืมเลขพัสดุให้พี่ด้วยนะจ๊ะพี่จะบอกให้เพื่อนรอรับสิ่งที่สั่งสั่งแหวนนินเมื่อวานอ๋อได้ครับแหวนนินเมื่อวาน
น่าจะอยู่
อยู่นะครับพี่
อ่ะ
นี่นะครับ
ใช่
ใครที่สนใจด้านไหนสนใจแก้ขนเหล็กหรือว่าสนใจอะไรพี่พี่นะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ
ได้ไปทั้งสร้อยและจี้พร้อมทั้งสองเลยเราไม่เคยแบ่งราคานี้นะเราไม่เคยแบ่ง
ครับพี่พี่นะ อย่าลืมนะพี่ๆนะ เข้ามาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่นะ
นี่นะคะ พี่พี่
เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ
พี่พี่คนไหนสนใจนะคะ แก้ขนเหล็กนะคะ อยู่ที่ราคา เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็ได้อ่า
ช่วยเขียนเป็นตัวเลข อ๋อได้ครับพี่ได้เลยนะครับ
ได้เป็นสร้อยแล้วก็จี้ด้วยนะคะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติราคานี้เนี่ยจะไม่มีเลยนะคะพี่ๆ
ใช
ก็คือวันนี้เนี่ยพี่เพชรเขาอยากจะคืนกำไรให้พี่ๆ
่
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุน พี่เพชรเคยสั่งของให้นะคะ
แค่
ปกติแค่จี้เนี่ยก็อยู่ที่
เอาละ
สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วนะคะพี่ๆ
สี่พัน
ใช่ ก็คือสร้อย ถ้าสร้อยอย่างเดียวก็อยู่ที่ เจ็ดพัน นะพี่ จริงๆเนี่ย ถ้าซื้อทั้งสร้อยแล้วก็จี้รวมกันเนี่ย อยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะคะ หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษนะคะ พี่เพชรเนี่ยให้ปล่อยในราคาแค่ เจ็ดพัน นะคะ พี่ก็คือซื้อสร้อยแถมแก้ขนเหล็กไปนะคะพี่ๆใช่อ่ะ
แถมฟรีแก้วขนเล็กจากมีแค่สี่เส้นนะ
ตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่เส้นนะคะพี่ๆ
สิ่งใดหรือ
ใช่อ่ะพี่ใช่ค่ะ เจ็ดพัน ค่ะ
ไม่ได้
ถ้าถ้าพี่สนใจนะคะ พี่พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็พร้อมตัวเลขได้เลยนะคะ
ช่องช่องพี่แฟงน่าจะช่องพี่แฟงน้องใหม่ใช่และเหมือนซื้อแค่สร้อยแต่แถมฟรีจี้ไปเลยอยากเราอยากให้ทุกคนได้ไปจริงๆนะและคุ้มมากอันนี้คุ้มมากมากอ่ะหากผู้ใดสนใจและเข้าไปช่องเขียวได้เลยบ้านเขียวบ้านเขียวอ่ะบ้านเขียวเราจะทิ้งไว้ให้แต่อาจจะไม่รู้ว่ามีหรือหมดเดี๋ยวแฟรงค์น้องพิมพ์อาจจะเป็นผู้ตอบให้นะ
ใช่พี่ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่สี่เส้นนะพี่
อืม
ใครที่ไม่ได้ในไลฟ์เนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ ถ้าหลังไมค์เนี่ยอ่าถ้าหมดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ในราคานี้นะคะพี่ ถ้าในจบไลฟ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ในราคานี้นะคะ
พี่เขาบอกว่าได้มาได้มาครั้งแล้วสร้อยนิลสวยมากๆงานสวยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับ
ใช่งามงามจริงๆนะแลดูแลดูเหมือนวอบวอบแวบวอบแวบอย่างนี้มิใช่พลาสพลาสติกนะแต่เป็นนิลแท้ๆ
สวัสดีค่ะ
ทั้งเส้นมิได้ว่าอันนี้นิลอันนี้พลาสติกอันนี้นิลอันนี้พลาสติกมิใช่นะและเป็นนิลแท้ทั้งเส้นแต่จากแถมฟรีเป็นแก้วขนเล็กให้อีกหนึ่งอัน หากผู้ใดรับพิมพ์ตัวเลขพร้อมชื่อได้เลย
นี่
และเหลือสี่เส้น
ใช่ค่ะพี่เหลือสี่เส้นเท่านั้นนะคะ
พี่ๆท่านไหนที่จะรับนะครับ เหมือนว่าซื้อสร้อยนิลแล้วก็ได้แก้วขนเหล็กไปด้วยนะครับ ในราคา เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ใครที่ต้องการนะครับพี่ๆนะ พิมพ์ชื่อแล้วก็ตัวเลขด้วยนะครับผม
พี่เขาบอกแก้วขนเหล็กมีนะสิ้นเดือนนะ
หรือว่าใครสนใจก็สแกนบ้านเขียวมาเลยนะครับผม
น่าจะน่าจะหมด น่าจะหมด เราไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือไม่ พอเราปิด
ไม่งั้นก็จองได้
ปิดไปใช่หรือไม่คนก็จะทักมาทีหลังและเราปล่อยแค่ห้าเส้น
อืม
พอจะเข้าใจเราหรือไม่เราปล่อยแค่ห้าเส้นเองแล้วมันเป็น และเหมือนซื้อแค่สร้อยแต่ได้แก้วขนเหล็กฟรีๆไป
ใช่
คุ้มคุ้มมาก คุ้มจริง
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะ บทดีนะแค่แก้วขนเหล็กเนี่ยสี่พันแล้วนะพี่พี่
ๆ ใช่ใช่
แค่แก้วขนเหล็กอย่างเดียวนะนี่ น้อง Pim ให้ดูมันสวยงานจริงคือสวยมากเลยนะคะพี่นี่
พร้อมใส่
แล้วก็สร้อยเนี่ยเป็นนิลแท้ๆเลยนะคะพี่ของแท้แน่นอนนะคะ
หากผู้ใดสนใจเข้าไปในบ้านเขียวได้เลยนะ และเข้าบ้านเขียวได้เลย และเข้าบ้านเขียวของแฟงได้เลย
สบายดีทำอะไรกันกินข้าวหรือยัง กินแล้วค่ะพวกหนูกินกินขนมจีนไปแล้วค่ะ สวัสดีคนดูเจ็ดเจ็ดสิบท่านนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ของผมเนี่ยจะอยู่แค่ยี่สิบนาทีนะ ตอนนี้เนี่ยคือ ตอนนี้เนี่ยคืออีกสามนาทีเนี่ยผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับ น้องแฟรงค์ก็ส่งแหวนมาให้พี่แล้วน้องแฟรงค์บอกพี่ด้วย นะพี่จะกลับไปวันที่ห้าอ๋อได้ครับพี่ได้ครับ ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมจะแจ้งพี่เลยนะครับ สวัสดีจ้าเฮงเฮงสบายดีหรือไม่จ๊ะกินข้าวกันหรือยังทำอะไรอยู่ยังไม่ทานข้าวเลยครับพี่ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วผมจะไปทานข้าวนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่แค่
ใส่ดูดิ
สามสามนาทีเองนะ คือผมบอกก่อนเลยนะครับทั้งหมดจากของหญิงเพชรนี่คือไม่มีอีกแล้วนะครับก็มีแต่สิ่งที่ผมเก็บไว้
นี่ใส่อ๋อ
แต่ผมจะไม่เอาออกมานะพี่นะถือว่าครอบครอบครองตัวเองด้วยแล้วก็เป็น
นี่ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้จริง
สิ่งที่หายากด้วยนะครับ พี่จุฑารัตน์พี่แฟนครับครับผม พี่พี่ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะแต่หน้าจอสองีทีนะครับ
อ่าพี่บ พี่บีแคปค่ะ
สวัสดีจ้าพี่แคท ยู เอส เอ ก็สวัสดีด้วยนะครับ
พี่บีแคปค่ะ
สวัสดีพี่แคทด้วยนะครับผม
พี่บีแคปแล้วก็ทักบ้านเขียวไปได้เลยนะคะพี่บ
ตอนี ตอนนี้มีสองช่องพี่พี่อาจจะงง
ขอบคุณพี่บีนะคะที่สนับสนุนเรานะคะพี่บีก็ คุ้มแน่นอนนะคะได้ทั้งสร้อยแล้วก็ แก้วขนเหล็กนะคะพี่ๆเรารับประกันเลยนะคะว่าของแท้แน่นอนนะคะสร้อยอ่า นินนะคะของแท้ไม่มีของปลอมนะคะพี่ๆไม่ลอกนะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
แต่หล่นอาจแตกนะ แตกนะ และเป็นนิลแท้หล่นจาก คอเยี่ยงนี้แตกได้นะมิใช่พลาสติกที่หล่นแล้วมิแตก
ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ ได้รับของน้องแฟรงค์ไปแล้ว ถ้าบอกถ้าแบบว่าไม่แท้นะ พี่ๆมารับเงินคืนสิบเท่าเลยนะ อย่างเช่นพี่ๆเช่าไปในราคาเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย ผมให้เพิ่มเลยนะสามหมื่นนะ ถ้าเป็นของปลอมนะครับ แก้วขนเหล็กของผมเนี่ยเป็นของแท้แล้วก็สร้อย
แคปแล้วก็กดหนึ่งให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
สร้อยนินแท้นะ พี่พี เอฟ ซี น่าจะ
อ่า
รู้ดีนะครับ ว่าน้องแฟรงค์ไม่ไม่น่าจะเอาของปลอมมาให้พี่พีเอฟซีเช่านะ
พี่บีเขา จองไว้ก่อนนะพี่สิ้นเดือน
อ่าได้ได้เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้เราเก็บ
พี่ๆนะ
อีกอีกสองวันก็สิ้นเดือนละ
ไว้ให้ ใช่อันนี้และเหลือสามเส้น
พี่ พี่รัศมีครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ
เหลือสามเส้น
จะได้ไหมครับ
เหมือนพี่เหมือนพี่เช่านินไป
ได้ค่ะพี่บีได้ค่ะก็คือหนูเก็บให้พี่แล้วนะคือตอนนี้เหลือสามเส้นนะหนูเก็บไว้ให้พี่แล้วนะโอเคนะคะพี่พี่ทักบ้านเขียวทักบ้านเขียวไว้เลยนะคะเดี๋ยวน้องพิมพ์เนี่ยไปตอบนะคะโอเคนะคะพี่พี่ได้นะคะโอเคเดี๋ยวน้องพิมพ์เก็บขออนุญาตเก็บให้พี่นะคะ
พี่รัศมีนะครับ นี่เหมือนพี่เช่านินไปหนึ่งเส้นแล้วก็แถมแก้วขนเหล็กไปหนึ่งอันนะพี่นะ
คุ้มมากและปกติเราปล่อยแค่สร้อยอันเดียวก็ราคาเยี่ยงนี้แล้วแต่สิแต่วันนี้เราแต่วันนี้เราแบ่งเป็นแถมฟรีเป็นสร้อยขนเหล็กให้
คุ้มคุ้ม ใช่ครับ
แก้วขนเหล็กให้ไปใส่เลยพร้อมใส่ได้เลย
ขอบคุณมากครับ
นี่เป็นเยี่ยงนี้
โอเค เดี๋ยวของผมจะยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลน์นะพี่นะ เดี๋ยวพี่ๆไปต่อที่ช่องน้องพิมพ์เลยเพราะว่ามันคุยไปคุยมาพี่พี เอฟ ซี อาจจะงงนะ
ได้
พี่
หากผู้ใดสนใจเข้าไปที่บ้านเขียวได้เลยนะแล้วเข้าไปถามดูว่าเหลือเหลือหรือไม่แต่ตอนนี้น่าจะเหลือแค่สามเส้น
เดี๋ยวพี่ๆย้ายไปในช่องน้องพิมพ์เลยนะ ถ้าใครที่หาไม่เจอก็พิมพ์ว่า P I M พิมพ์ปากกานะใช่ไหม หรือว่าถ้าพี่ๆไม่เจอจริงๆก็พี่ๆเข้าไปดูในช่องน้องแฟรงค์ที่กดติดตามไว้เลยนะครับ โอเคนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลน์หน้าเดี๋ยวไปในช่องน้องพิมพ์เลยนะสำหรับวันนี้ผมกับพี่เพชรก็สวัสดีครับ เจอกันนะพี่นะ
มาเดี๋ยวอันนี้ครบยี่สิบเมื่อใดเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วและเหลือสามเส้นนะหากผู้ใดสนใจนิลและแก้วขนเหล็กแก้วขนเหล็กเด่นด้านโชคลาภคุณใส่มนต์ดำและรับเคราะห์แทนค้าขายนิลและเหมือนกันคุณใส่มนต์ดำสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายคุ้มครองและปกป้องใส่คู่กันดียิ่งนักเหมือนได้สร้อยแต่
ดูหน่อย
แถมคุณเหล็ก
แถมใช่แถมขนเหล็กไปตอนนี้เหลือสามเส้นสามเส้น
ใช่อะ เหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะพี่ๆ
ใช่
ก็คือในราคาเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยคือคุ้มมากเลยนะคะพี่ๆปกติเนี่ยแค่สร้อยเนี่ยเราก็ปล่อยในราคานี้แล้วนะแต่ว่าเนี่ยเราอ่าพี่เพชรเนี่ยใช่แถมเป็นแก้วขนเหล็กไปด้วยนะคะพี่ๆแก้วขนเหล็กเนี่ยถ้าเราซื้อแยกเนี่ยราคาจะอยู่ที่สี่พันนะคะพี่ๆก็คือจริงๆถ้าซื้อรวมกันสองอย่างเนี่ยอยู่ที่หมื่นหนึ่งพันนะคะพี่ๆ
แถมแถม ใช่
ก็คือตอนนี้เราจ่ายแค่ เจ็ดพัน เนี่ยได้ อ่า
สร้อยทองแก้วขนเหล็กไปเลย
ใช่ ใช่อ่ะพี่ๆ ก็คือตอนนี้เหลืออยู่แค่สามเส้นสุดท้ายนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่พี่เพชรเขามาให้เนี่ยเขาตั้งใจมาคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ที่สนับสนุนพี่เพชรแล้วก็ซื้อของพี่เพชรนะคะ ตอนนี้สินค้าเราเหลืออยู่ อ่า สร้อยเราเหลืออยู่สามเส้นนะคะพี่ๆ
โนโน
เดี๋ยวถ้าครบ ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวน้อง Pim ก็จะไปแล้วเหมือนกันนะคะ
โนโน
เราเราจะไปกินข้าว
คิดมาก
อ่าพี่บีเขาเออพี่บีเขาบอกว่าแก้วขนเหล็กอย่างเดียวได้ไหม
มีได้เราปล่อยทั้งหมดมีได้เราปล่อยทั้งหมด
ใช่เพราะว่าพวกหนูปล่อยในราคา เจ็ดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมพี่ ก็
ใช่
ก็คือได้ ก็คือซื้อแค่สร้อยแต่ว่าแก้วขนเหล็กเนี่ยพวกหนูแถมไปนะพี่
ใช่
พวกหนูแถมไปนะ
มีได้เราเราปล่อยทั้งหมด
ก็พี่อาจจะ ถ้าพี่ได้รับของนะพี่อาจจะไม่ใส่สร้อยก็ได้ พี่อาจจะไปแยกเป็นแก้วขนเหล็ก ไปใส่เป็นสร้อยอย่างอื่นก็ได้นะพี่ไม่ว่ากันนะคะ
ใช่ผม มันแยกได้นะพี่
ใช่ถอดถอดได้และนำสร้อยไปบูชาบนหิ้งได้
ใช่ จริงจริงจริงๆพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ย มีแต่เขาอยากได้เป็น
โอ้
เอ่อ เป็นสร้อยนิลแล้วก็แก้วขนเหล็กคู่กันนะ จริงๆนะพี่ จริงๆนะราคาเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
คุ้ม
ใช่นะผมคุ้มมากเลยนะใครจะรับก็รับได้เลยนะพี่พี่
ใช่และเหลือสามเส้นนะและเหลือสามเส้นไปเดี๋ยววันนี้เราและน้อง Pim เราไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วและน้องใหม่ก็จะไปกินข้าวพร้อมกัน
ครับผม
เดี๋ยวพบกันใหม่
ใส่แยกได้นะพี่ใส่อย่างอื่นก็ได้นะใส่แค่นินพอครับผม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยนี่พี่เฟซเขาบอกว่า
ใส่ ใส่พาวได้นะพี่
เขาได้แหวนพี่เพชรนะเขาถูกหวยฮานอยสองวันเลย
อุ้ยพูดออกอากาศไม่ได้
เอ้ย
อุ้ยโทษหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปิวนะ
อ๋อพี่
โทษโทษโทษ
งั้นงั้นงั้นเราเราอันนี้ให้ดู
เราลบเออเราแค่ปักหมุด
เราอ๋อใช่น้อง Pim ปักได้เลย
นี่นะคะพี่พี่โทษนะคะ อ่าพี่พี่ เอฟ ซี ที่เขา อ่าได้แหวนพี่เพชรไปนะคะ พี่พี่นี่เขาก็ได้โชคได้ลาภนะคะ
ใช่ครับผมใส่ไปแล้วคุ้มครองนะครับผมมีบารมีนะครับ
อยากได้จัง หากมีประมูลทำขอซื้อกับข้าวกิน
สิ่งใด
อยากได้
หากอยากได้ใช่หรือไม่พิมพ์รับเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่พี่ก็คือผู้หนูไม่ได้ประมูลนะคะ
ใช่มีได้ประมูล
ปล่อยในโดนเลขนี้เลย
ใช่
ปล่อยในโดนเลขนี้เลยนะคะ พี่ได้ทั้งสร้อย แล้วก็ได้ทั้งอาจี้ด้วยนะคะ
เฮ้ย ไอ้บ้า
อ๋อเหมือนพี่เขาจะประมูลแล้วก็จะให้ค่ากับข้าวเรา
ใช่ครับผม
อ่าพี่แต่ว่าพวกหนูเนี่ยอ่าถ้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 าจะดีนะพี่ไม่ต้องประมูลก็ได้นะคะถ้าพี่ถือว่าใช่ถ้าถ้าพี่
ใช่ครับผม ซื้อเลยซื้อเลยนะครับผม
รับ
รับนะคะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกหนูอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะคะพี่พี่อ่าเพราะว่าเงินส่วนนี้เนี่ยพี่แฟรงก์เขาก็เอามาจุนเจือในครอบครัวนะคะไปซื้ออ่าของเข้าบ้านหมดเลยนะคะ
โอ้รับนะ
เดี๋ยวจะติดแอร์ให้หญิงเพชรไงหาช่างติดแอร์อยู่
อืมอ่าตอนนี้นะคะอ่าที่พวกหนูมาปล่อยเนี่ยพวกหนูหาค่า
นี่นะผม
หาตังค์
หาหาเงินนะคะบอกเออติดแอร์ให้พี่เพชรนะคะก็คือแอร์เนี่ยพี่แฟรงค์ซื้อมาแล้วนะคะเหลือแต่ค่าติดแอร์นะพี่พี่เหลือแต่ค่าติดแอร์นะคะ
จริงๆอะคือคือตอนเดี๋ยวเราจะติดแอร์คือตอนเนี้ยส่วนเนี้ยเราก็แบบว่าหาช่างด้วยแล้วก็จุนเจือในครอบครัวด้วยแล้วก็น้องๆนักกีฬาด้วย
อ๋อ
ใช่ครับผม
แม่ทาราคาเท่าไหร่เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะพี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
เจ็ดเคอะ
อ่าเจ็ดพันค่ะพี่
ใช่
ถูกนอก
อูโม
ใช่อ่ะ
ได้ได้พร้อมได้สร้อยพร้อมจี้นะคุ้มมากและซื้อเหมือนซื้อสร้อยฟรีจี้ไปเลยฟรีจี้ไปได้จี้เลย
ใช่อ่ะเพราะว่าหนูจะพูดอะไรหนูลืมไป
อย่าบอกดิ
พี่รับได้นะพี่ได้สามเจงนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะพี่
พี่สามารถถอดได้แล้วก็ใส่ได้นะพี่
เหลือเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะพี่พี่
นี่นะพี่ถอดได้นะพี่พี่ใส่อย่างอื่นได้นะครับผม
ถอดถอดได้ถอดได้ หากใส่สิ่งนี้ดีนะคุ้มคุ้มมาก
หรือพี่พี่เดินทางใส่พาได้นะพี่
ใช่และไปใส่ผ้าก็ได้หากเบื่อแก้วขนเหล็กนำแก้วขนเหล็กวางไว้บนหิ้ง
ครับผม
และนำพระมาใส่แทนก็ได้หากรับและพิมพ์ตัวเลขพร้อมชื่อได้เลย
ครับผมแล้วก็หนึ่งนะพี่นะ
ใช่
แล้วทำมันเขียวนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีเราจะไปละ
ทักบ้านเขียวได้ ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้ว
ถ้าพี่ไม่ได้ใส่การคนเหรียญพี่สามารถบูชาได้
อีก
ไม่
นะพี่
ครับ
เก็บไว้นะพี่
เดี๋ยวจะว่า
นี่พี่พี่ถ้าพี่พี่สนใจนะคะ
ครับผม
เอ่อ
เลยสามเซนนะครับพี่
แอด แอดบ้านเขียวไปได้เลยนะคะ
มีใครรับไหมพี่
สแกนก็ได้จ้ะ
ครับผม
ใช่สแกนสแกนแล้วก็ทักข้อความไว้นะคะเดี๋ยวน้อง Pim เนี่ยจะไปตอบนะคะคือตอนนี้อยู่เหลืออยู่แค่สามเส้นสุดท้ายนะคะตัวเลขอยู่ที่เจ็ดพันนะคะก็คือได้ทั้งสร้อยได้ทั้งแก้วขนเหล็กไปด้วยนะคะ
สาม อย่าลืมกดหน้าจอเป็นกำลังใจให้น้อง Pim ด้วยนะกดหน้าจอสองครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Pim ด้วยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้วนะน้องๆน่าจะรอเราทั้งหมดแล้ว
ครับผม
โอเค
หากผู้ใดสนใจทักเข้าไปในบ้านเขียวน้องเดี๋ยวน้อง Pim จะเป็นผู้ตอบ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปละ
ครับผม
บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะพี่พี่
สวัสดี